วันนี้ผมจะพาเข้ามาเยี่ยมสวนของพ่อนะครับ พ่อปลูกพืชผักไว้เยอะแยะมากมาย ทั้งดอกไม้ พืชผัก พืชกินได้นะครับ เยอะแยะ โอ้ ดูกระถางนี้ ผมชอบจังเลยกระถางนี้สวยงามมากนะครับ ในการดัดแปลงนะ พ่อผมเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะ ดูเนี่ย มีแปลงผักเยอะแยะมากมายที่ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะ นั่งว่างๆก็นั่งชมกล้วยไม้สวยๆนะครับ เนี่ย กล้วยไม้ของพ่อสวยงามทีเดียวนะครับ สวยจริงๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้ไม่ได้โม้ มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยครับ เนี่ย กล้วยไม้เยอะแยะมากมายนะ เนี่ย เห็นไหม สวยนะครับ สวยๆ ไม่ได้มีสีเดียวด้วยนะ เนี่ย สีนี้ก็มีครับ นะครับ เนี่ย ดอกดาวเรือง กล้วยไม้สวยๆ มีหลากหลายพันธุ์นะครับ ด้านหลังข้างหลังนั่นก็เป็นสระนะครับ เลี้ยงปลานะครับ ผมก็มาเก็บผักกระแยงครับ นี่คือผักกระแยงนะครับ ก็เอาไปทำอะไรครับ ก็เอาไปทำแกงครับ แกงอะไรครับ แกงปลาเข็งครับ เมียได้ปลาเข็งนามานะครับ ก็เอาไปใส่แกง ภาคอีสานบ้านเราคือผักกระแยงนี่คือหอมนะครับ เอาไปใส่แกง เดี๋ยวเย็นนี้จะลงคลิปเมียทำแกงให้ได้กินหอมๆ น่ากินน่ากินกันนะครับผม บ๊ายบาย ผักกระแยงหอมๆนะครับ